ก็สวัสดีเพื่อนๆทาง ช่อง YouTube ครับผม วันนี้ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะพามาทำการตรวจเช็ค ซ่อมทีวี โพลิตอนครับผมโพลิตอน อาการโพลิตอน อาการของมันเป็นยังไงเราก็มาเสียบกันดูครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไปติดไฟแดงค้าง โพลิตอน แล้วก็กด มันน่าจะติด standby แล้วก็กด โปรแกรม มีอะไรขึ้นมาไหม แล้วก็ติด กดอย่างเงี้ย นี่มีแล้วนี่ปึ๊บแวบแวบหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง มันเหมือนติดแล้วตัดติดแล้วตัดเอาใหม่ครับกดปุ๊บนี่มีเห็นไหม มีแสงขึ้นมาข้างบนปุ๊บแล้วก็ดับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ดับ น่าจะเกี่ยวกับ ไม่แน่ใจว่าต้องเช็ค IC เบอร์ก่อน ก่อนอื่นเราก็เช็คไฟ IC เบอร์ไม่ใช่ ก่อนอื่นแล้วก็ลองเปลี่ยนดู IC เบอร์ก่อนว่ามันเป็นอะไร นะครับ IC เบอร์เกี่ยวกับเบอร์หรือเปล่า มันมี เราปิดก่อนแป๊บนึงครับผม ถอดปลั๊ก รุ่นนี้เป็นโมเดล เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับผม เป็น21เห็นไหม 51N21T ครับผมโมเดล 51N21T ขัน อันนี้แกะฝาแล้วนะครับ แกะฝามาแล้ว แกะฝาออกแล้วฝาตูดฝาก้นหรอก การตรวจเช็ค ว่ามันเป็นอะไร มาดูครับผม ไอ้ตรง connector ชุดปุ่มชุด รับสัญญาณ รีโมทอันนี้เป็นสาย ของลำโพง นี่เป็น AV ถอดออกแล้วนะครับ ชุดตรงนี้จะเป็น IC เบอร์ครับผม IC เบอร์ เบอร์อะไร แป๊บนึงครับผมจะให้ดูว่าเป็นเบอร์อะไร เบอร์อะไรนอเบอร์อันยังนอ แป๊บหนึ่งครับผม เห็นไหมครับ LA 78040B ครับผม LA 78040B ก็ไปหา IC เบอร์นี้มาลองเปลี่ยนดูครับผม นะก่อนอื่นก็เช็คไฟบวกลบก่อน ว่ามัน ยังมีอยู่หรือไม่ ยังมีอยู่หรือไม่เอ่ย เอาขึ้นมา ไฟระบบไฟแป๊บหนึ่งนะครับผม ยกแผ่นปริ้นใต้แผ่นปริ้นมาดูนะครับ จะเจออะไรบางอย่างอยู่ตรง IC นะครับผมให้ดู แป๊บนึง จะให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมมันหลวม รู้สึกว่ามันจะหลวมตรงนี้ ขาอื่นไม่หลวมแล้วก็บัดกรีหมด น่าจะเกิดเกี่ยวกับไอตัวขา IC หลวมนะมันเลยเป็นแบบ เปิดมาไม่มีภาพมีเส้นข้างบนแล้วก็ตัด แล้วลองบัดกรีตรงนี้ดูอันนี้ IC เบอร์นะครับ IC 401เนี่ยมันรวมตรงนี้ขา 1 2 3 4 ขาที่ 4 ครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูครับผม เดี๋ยวบัดกรี เดี๋ยวผมย้ำบัดกรีก่อนบัดกรีก่อน แป๊บหนึ่งครับผม ครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ย้ำบัดกรีก่อน กลัวก่อนแป๊บหนึ่งครับผม กรีแล้วจะเปิดให้ดู นะครับ ตรงนี้แหละครับขามัน บางทีมันหลวมมันก็ ทำให้ แบบ ทำให้อาการมัน มีอาการแปลกๆเพี้ยนๆ เกิดกับทีวีเราครับผม ก่อนอื่นเราก็ย้ำบัดกรีก่อนถ้าไม่ได้ไม่ยังไงเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าได้ก็ถือว่าโอ้โชคดีเลยง่ายครับผม ถือว่าโชคดีไป ถ้ามีตรงไหนหลวมเราก็ย้ำทั้งเครื่องนะครับผม ย้ำทั้งเครื่อง โอเคครับ ลองเปิดให้ดูครับผม ถ้าได้ก็คือถือว่าโชคดีครับ นะ จำไว้เลยนะครับเป็นอาการนี้ แบบมีเส้นแล้วก็ เป็นแบบว่าประมาณ เหมือนเกี่ยวกับเวอร์ แต่ว่าไม่ ก็ประมาณนี้ถ้าได้ก็คือมี เกี่ยวกับย้ำปิ้นอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ อันนี้ผม กด ตัว สวิตช์ไว้แล้วนะครับ ปึ๊บติดแล้ว มาดูหน้าจอกันครับผม นะติดแล้ว ที่มันเป็นเส้นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเร่งสกรีนขึ้นสูงเมื่อกี้นี้ ปรับสกรีนลง เห็นไหมติดแล้ว แก้วแก้วแก้ว ปรับขึ้นเยอะไม่ได้ ปรับลงปรับลง ลงประมาณนี้แก้วแก้วแก้วครับ ติดแล้วโอเค เรามาวัด ไฟสกรีน ไฟทุกจุดแล้วครับ มาได้เท่าไหร่ จับกราวเหมือนเดิมครับตรงกราวแท่น เป็นกราวเย็นครับกราวแท่นเครื่อง สกรีน ตรงนี้ครับ G2 นะครับ ประมาณ440ปรับลงอีกก่อนครับเดี๋ยวนะ ปรับมาที่ เท่าไหร่ดีอ่ะ426 429 430แล้วกันครับ ก็ดูความสวยงาม ถ้าปรับลงมืดกว่านี้มันก็จะ ปรับลง น้อยกว่านี้ประมาณ300กว่ามันก็จะมืดไปเลย ไฟปกติ ต่อไปเป็นไฟ RGB ไฟ B Blue 188 ไฟ R 189 ไฟกีไฟกรีน 189 แล้วก็เป็นไฟ เลี้ยง ไส้หลอด เป็น AC นะครับ ปรับเป็น AC ไส้หลอด 3.6 เมื่อกี้ 3.6 นะครับ ดิจิตอลเป็นอย่างนี้แหละครับ ต้องใช้มิเตอร์เข็ม มันจะ เดี๋ยวนะ ทีแรกๆมันจะเป็น 3.6 ปุ๊บ ยังไง แล้วก็จะเป็น 1.4 มันจะประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเข็มมันจะอีกแบบหนึ่ง เข็มมันจะขึ้นเป็น ตามตัวเลขมาเลย โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวจะลองเอาAV ต่อ เอาจานดาวเทียมต่อใส่ครับผม ประกอบแป๊บหนึ่งครับผม ลองย้ำไปย้ำบัตรกรีก่อนว่ามีอะไรให้ย้ำอยู่ ลอง บัตรกรีก่อนครับว่ามีอะไรเสีย ก็ต้องย้ำลายปริ้นส่วนอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าย้ำจุดเดียวนะครับ จุดอื่นด้วย โอเค แล้วย้ำ IC ตัวใหญ่ IC Jungle ขา C ตัวดำๆตัวใหญ่ ย้ำ เพื่อความ เรียกว่าคงทนครับ บางคนบอก เอ๊ะ ทำดีเกินไปแล้วจะได้ซ่อมอีกไหม อ๋อ ได้ซ่อมแน่นอนครับ เพราะว่าเครื่องมันเก่า มันต้องมีอะไรเสียอีกไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าอาการเดียว ถ้าซ่อมอาการเดียวอยู่ แล้วพอไม่ถึงเดือน2เดือน3เดือนมาอีกอาการเดิมเขาก็ว่า มันต้องมีอาการอื่นมาครับ อาการเดิมเนี่ยทำให้มันนานไปเถอะครับ มันมีอาการอื่นแทรกแน่นอน เพราะว่าทีวีเก่า คือบางทีก็อย่าไปคิดแบบนั้น ทำให้เขาก็ทำดีไปเลย จะได้มีคน เข้ามา ซ่อมเยอะ บางทีมีอาการเปิดไม่ติดก็มีอาการอื่นอีก เปิดไม่ติดอย่างเงี้ย อาการนี้เอาเป็นที่ มันหลวม อีกประมาณสักปีหรือ 5-6 เดือน 7 เดือนนึงก็เป็นอาการอื่น หรือว่า3 เดือน 4 เดือนเป็นอาการเกี่ยวกับตัวอื่นไปครับ อย่าไปคิดอะไรมาก มีกินทุกวันมีงานทุกวันเหรอครับ แป๊บหนึ่งครับ ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ละครับผมพอดีไม่มีรีโมท มันไม่มีปุ่มกด AV ก็เลยว่าจะต่อย กดไม่ได้นะฮะนะ ปุ่มก็กดไม่ค่อยได้ กดเลื่อนยาก โอ้โห กว่าจะไปยัง26เลย อันนี้ก็เดี๋ยวไปลองที่บ้าน เพราะว่าบ้านลูกค้า เพราะว่ายังไงก็ AV ก็ใช้ได้อยู่แล้วล่ะ เป็นแค่ว่าภาพมัน ไม่มีแสงออกมาที่หน้าจอเฉยๆ ก็คงต้องจบคลิป แนวทางการ จบ คลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อม ของทีวี โพลิตรอนเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม บางสิ่งบางอย่างอาจจะพูดผิด หรือว่าพูดถูกพูดผิดยังไงก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผม อย่าลืมนะครับกดSubscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม สวัสดีครับผม